สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวคอลลาเจนที่พี่ไบร์ทเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคน ตัวสินค้านะคะก็นี่จะเป็นรูปกล่องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เขาก็จะเขียนว่ามันแบบว่ามีวิธีการกินยังไงก็เนี่ยฉีกซองทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลใช่ไหมคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามเนาะ ผ่านการตรวจ จี เอ็ม พี กฎหมายนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ มีวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็ควรบริโภคนะคะ มีพวกส่วนประกอบ แล้วก็พวกน้ำหนักนะคะว่าเออมันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนสรรพคุณนะคะก็จะเป็นเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ฝ้ากระ และจุดด่างดำนะคะ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวเข้ม ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่กล่องละ สามร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ หนึ่งกล่องก็จะมี ยี่สิบแปด แคปซูลเนาะ มี สี่ ซอง ซองละ เจ็ด แคปซูล แต่ถ้าซื้อแบบเป็นซองนะคะ มันจะซองละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะว่ามันมีมันเป็นสี่ซอง นี่นะคะทุกคน มันมีทั้งหมด สี่ ซองนะคะ แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เราสามารถซื้อได้ สอง ช่องทางค่ะ ก็คือช่องทางออนไลน์นะคะ กับทางหน้าร้าน เช่นพวกวัตสันเซเว่น Shopee Lazada Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ โปรโมชั่นนะคะก็คือว่าเราอะไปซื้อของที่วัตสันมาใช่ไหมแล้วพนักงานบอกว่าถ้าซื้อครบ สามร้อย บาทขึ้นไปอะจะแลกซื้อของต่างๆที่ทางร้านเขาจัดไว้ให้อะและทีนี้เราเห็นว่ามีคอลลาเจนคอลลี่กลูตาซีพัทที่พี่ไบร์ทเป็นพรีเซนเตอร์อยู่อะเราก็เลยแลกซื้ออันนี้มานะคะ จากราคา สามร้อยห้าสิบหก บาท เหลือประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทอะค่ะ ใครสนใจที่อยากลองกินนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะ มันหาซื้อง่ายมากทุกคน หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานแบบเม็ดนะคะ ก็แนะนำให้ทานแบบดื่มก็ได้นะคะ ชงดื่มมันอาจจะดื่มง่ายกว่า ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย